เช็คเสร็จใหม่ๆนะครับ เอ็น บี สี่หนึ่งห้า นะครับ เดิมๆญี่ปุ่นทั้งตัวนะครับ นี่ครับสภาพครับ หัวเกียร์หางเกียร์เดิมบางหญ้าเดิมนะครับ นี่ครับเดิมหมดครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งเช็คเสร็จ เบื้องต้นเปลี่ยนผ้าปั๊มไปนะครับ ฟังเสียงดูครับ ให้ดูว่าไปตามมือเลยครับ เดิมๆญี่ปุ่นนะครับ เอ็น บี สี่หนึ่งห้า ครับ สนใจทักมาครับ ราคาแพงแน่นอนนะครับไม่ถูกนะครับ แต่สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ